เป็นไงบ้างฮะ แฟนแมนยูทุกคน พวกเราพร้อมกันแล้วหรือยังสำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรปาลีกในปีนี้ครับฤดูกาล 2020-2021 ซึ่ง Nohn United ของเราก็จะเจอกับทางบียาร์รีอัลนะฮะก็เตะนัดชิงกันที่โปแลนด์ครับที่เมืองกาดาสนะครับผมอ่านผิดต้องขออภัยชื่อแม่งอ่านยากมากฮะก็จะเตะตอนตี 2นะถ่ายทอดสดผ่านทาง ufa.tv นะฮะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบไปลงทะเบียนเลยนะเพราะว่าเขาให้ลงทะเบียนฟรีและดูกันแบบเต็มๆจากเว็บ Official ของทาง ยูฟ่าเลยนะฮะความพร้อมของ Nohn United นะฮะก็โซชาพาลูกทีมบินไปนะฮะมีกำลังใจดีๆจากทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่บินตามไปด้วยนะฮะก็เมื่อวานนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ร่วมกับทางบรูโน่แล้วก็ทางลุคชอครับแต่ละคนดูมีความมั่นใจพร้อมที่จะคว้าถ้วยรางวัลนี้กลับไปที่แมนเชสเตอร์ได้แบบเต็มที่เลยแล้วพอเห็นภาพ บรรยากาศการซ้อมของ Nohn United เนี่ยก็สังเกตได้ชัดเจนเลยนะว่าแฮร์รี่แม็กควายยังไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่แม็กควายจะไม่ได้ลงฮะก็ถ้าไม่ได้ลงก็คงจะใช้เป็น ตัวกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมในช่วงพักครึ่งหรือก่อนเกมเท่านี้น่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะฮะส่วนคนอื่นๆต้องบอกว่าฟิตเต็มที่พร้อมที่จะลงสนามทุกคนดูมีความกระหายที่จะเอาถ้วยรางวัลนี้กลับมา หาแมนยูให้ได้แล้วก็อย่างที่บอกเป็นการลุ้นถ้วยรางวัลถ้วยแรกของโอเล่กูน่าโซชาด้วยนะฮะและยิ่งถ้าย้อนไปเมื่อปี 1999 นะฮะวันนี้ 26 พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันที่แมนยูเนี่ยเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนั้นได้แล้วก็คนที่ยิงประตูชัยก็คือผู้จัดการทีมคนปัจจุบันอย่างโอเล่กูน่าโซชานั่นเองครับก็ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ว่าแหมมันดู มาตรงกันแบบ ดูแบบบังเอิญซะอย่างนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกไปความพร้อมของแมนยูล่าสุดเนี่ยทุกคนฟิตสมบูรณ์เต็มที่นะฮะตัวจริงที่ส่งลงสนามก็คงจะใช้ 4-2-3-1 เหมือนเดิม เดเกอาน่าจะได้ลงสนามต่อเนื่องเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะปากกหลัง4ตัวก็ลุคชอเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นวันบิซาก้าแล้วก็คู่กลางจะเป็นทางลินเดเลิฟจับคู่กับอิลิกบายี่นะฮะมิดฟิลด์คู่กลางก็จะได้ตัวที่พักมาเต็มที่อย่างเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนียเนี่ยยืนคู่กันแล้วก็มีบรูโน่เป็นตัวทำเกมฮะหน้าซ้ายผมมองว่าน่าจะเป็นโอกาสของพอลป็อกบาครับลงเป็นตัวจริงคือนัดชิงขนาดนี้ไม่เอาป็อกบาลงก็จะไกลอยู่นะฮะแล้วอาจจะต้องโยกทาง มาคัตแรชฟอร์ดครับไปเล่นทางด้านขวาแทนฮะแล้วก็พักไอ้เจ้าเมสันกรีนวูดไว้เป็นตัวทีเด็ดนะฮะเพราะว่าหน้าเป้าเราจะใช้ทางเอดิสันคาวานี่ในการจู่โจมใส่ทางเบียริวนะฮะส่วนทางเบียริวเนี่ยก็ต้องบอกว่าโค้ชของเขาอูไนเอเมรี่มีประสบการณ์อยู่แล้วกับการคว้าแชมป์ ยูโรปาลีกในสมัยที่คุมเซบีย่ามา3ปีติดนะฮะโอ้โหประสบการณ์โชกโชนแบบต่อเนื่องเลยแล้วก็เคยปะทะกันใน พรีเมียร์ลีกมาแล้วนะสำหรับอูไนกับโอเล่กุนาโซชาก็มีทั้งเสมอชนะแพ้ ถัวๆกันไปฮะก็ถือว่าค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวฮะก็ตัวหลักๆตัวเด่นๆของทางเบียร์เรียวฮะก็อย่างในแผงเกมรุกก็มีพวกเกราร์ดโมเรโนฮะลองดาวซันโวลาลิกาสเปนในปีนี้คาร์ลอสแบกาที่ประสานผสมกันได้อย่างลงตัวฮะมีเอติกาปูคอย support นะกองหลังก็มีเปาตอเลสที่มีข่าวกับแมนยูฮะก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มกันว่าจะแข็งแกร่งแล้วแมนยูจะสามารถช้อปปิ้งมาได้หรือเปล่าถ้าฟอร์มดีในเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวและยิ่งสถานการณ์ที่จบในลีกของเบียร์ริวเนี่ยจบที่ 7 นะไปได้แค่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกไม่ติดทั้งยูโรป้าลีกไม่ติดทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นปีหน้าถ้าเขาอยากไปเล่นบอลถ้วยใหญ่ต้องคว้าแชมป์ถ้วยนี้โดยการชนะแมนยูเท่านั้นนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าการเจอกับเบียร์ริวไม่ใช่เรื่องง่ายครับนัดสุดท้ายที่เบียร์ริวเตะกับเรอัลมาดริด <laughs> เรอัลมาดริดเกือบตายฮะก็กว่าจะเอาชนะได้ก็ต้องอาศัยช่วงท้ายเกมแล้วก็ต้องยิงแบบหนีมือจริงๆอ่ะไม่งั้นคือเอาชนะทางเบียร์ริวได้ค่อนข้างยากเกมนี้ทั้ง2ทีม มันเป็นเกมแบบนัดเดียวจบนะน่าจะมีความกดดันในตัวแน่นอนใครได้ประตูขึ้นนำไปก่อนน่าจะช่วงชิงความได้เปรียบไว้ค่อนข้างมากเลยแมนยูวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับทุกคนพร้อมที่จะลุยเต็มที่อยู่แล้วเท่าที่สังเกตจากทุกคนที่ออกมาพูดนะฮะก็เล่นตามเกมครับถ้าเกมรุกของเราไม่โดน pressing มากมายและเอาตัวรอดได้นะฮะถ้าบรูโน่ทำเกมได้ทุกๆคนช่วยกันวิ่งไม่ว่าจะเป็นทางป็อกบาหรือทางแรดฟอร์ดฮะเสียบอลให้น้อยลงต่อบอลให้แม่นยำมากขึ้นหน้ากรอบเขตโทษไม่เสียง่ายๆเหมือนหลายๆนัดที่ผ่านมาและบอลไปถึงคาวานี่นะบอกเลยว่า บีริวก็บีริวเหอะแมนยูจัดการได้แน่นอนครับเพราะว่าอย่าลืมไปนะว่าที่ผ่านมาในยูโรปาลีกที่แมนยูผ่านมาได้อิตาลีแมนยูก็จัดการไป2ทีมทั้ง AC มิลานทั้งโรม่าฮะสเปนก็จัดการมา2ทีมทั้งกรานาดาแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือเรอัลโซซิดัดนะครับผมคือยังไงแมนยูเจอประสบการณ์กับทีมจากสเปนมาแล้วฮะเจอเบียร์ริวอีกทีมหนึ่งมันจะเป็นไรก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันว่าแมนยูจะทำได้ไหมแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าโอเล่กุนนาโซชาและลูกทีมแมนยูทุกคนจะทำได้นะฮะก็เดี๋ยวคืนนี้มาเชียร์ด้วยกันตอนตี 2ที่ช่องนี้ครับ Nohn United แล้วเจอกันสวัสดีครับ